กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ครั้งหนึ่งพ่อเทืองเคยไปขอแนวทางจากปู่บ้านเซิมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ปู่บ้านเซิมเพิ่นให้แนวทางมากับพ่อเทืองอีกครั้งหนึ่ง พ่อเทืองเลยอยากเอาแบ่งปันให้พี่ให้น้อง เพราะว่าของปู่บ้านเซิมนี่ก็เคยเข้าครับผม แต่ว่าพ่อเทืองก็ห่างหายไปช่วงจังหวะที่พ่อเทืองบ่ได้ลงคลิปเนาะครับผม ช่วงนั้นถืกปิดกั้น แต่ว่ามื้อนี้ถือว่ามาเฮ็ดอยู่ในช่องไอสตาร์ channel หรือว่าสตาร์ดา channel ก็เลยต้องไปขอนำปู่บ้านเซิมอีกครั้งหนึ่ง มีตัวเลขเด็ดมาแบ่งปันให้พี่น้อง ปู่บอกว่าแนวทางเข้าแน่นอน เน้นให้แค่คุ้มเดียวเด็ดๆเลยครับท่านผู้ชม จะเป็นตัวใดแน่ เป็นตัวใดต้องไปฟังเบิ่งจากปู่บ้านเซิมนำกันครับผม เดี๋ยวพ่อเทืองขออนุญาตโทรหาปู่บ้านเซิมแป๊บเดียวครับผม มาบอกสู่พี่สู่น้องฟัง
จ้า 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 เอา ผู้ข้าก็สิให้นะ
ครับผมปู่
จ้า เอา เตรียมปากกาแล้วไปเนี่ย
ครับผม
เอาเตรียมปากกา วิ่ง
ครับ
วิ่ง 9
วิ่ง 9
จ้า 9 มาตัวเดียวเลยงวดนี้ แล้วก็จับคู่เด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
จับคู่ 90
ครับ
92
ครับ
94
ครับ
96
ครับ
98
ครับ
เน้น 94 เด้อพ่อใหญ่
ให้เน้น 94 บ่ครับปู่
จ้า 94 94 49 94 มาแท้เลยงวดนี้
ครับ
94
เอาสามตัวบ่มีบ่ครับปู่
สามตัว อันครูบาอาจารย์เพิ่นบ่เคยให้เด้ เพราะฉะนั้นคันให้ไปแล้วย่านมันผิดน่ะนะ
โอ้ย ผมก็ลืมแต่ละ ตามจริงปู่บ่เคยมีสามตัวเนาะ
จ้า ครูบาอาจารย์เพิ่นบ่เคยเอาให้อะนะ ผู้ข้าก็เลยบ่เอาให้อะนะ
โอ้ วิ่ง 9 นี่มาแน่นอนแม่นบ่ปู่งวดนี้
มาแท้ มาแท้เลยพ่อใหญ่ มาแท้เลย
ครับผม
มาแท้เลย เอาซั่นล่ะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อันทวนใหม่นะครับ ปู่มีตัวหยังแน่ก็จับคู่
90
ครับ
92
ครับ
94
ครับ
96
ครับผม
98 เน้นที่ 94
เน้น 94 เน้นๆเลยแม่นบ่ครับผม
เน้นๆเลย เน้นๆเลย 94
ครับผม ครับผมปู่
จ้า จ้า
ครับผม หาเพื่อผมเดินทางไปทางพุ่น เดี๋ยวผมสิแวะไปหาปู่อยู่เด้อ ผมว่าจะออกเดินทางอยู่
จ้า จ้า จ้า
ครับ จ้า จังใดผมก็จังสิโทรไปหาปู่ก่อนดอกครับผม คันสิไปหา
จ้า จ้า จ้า
ครับ ขอบ
เอา
สาธุ สาธุครับปู่ ครับผม
หลังจากที่เฮาได้ฟังแนวทางจากปู่มานะคะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขของปู่บ้านเซิมนะคะท่านผู้ชมเนาะ ประจำงวดวันที่ 1 เมษายน 66 นะคะ แนวทางเน้นๆ ปู่ให้วิ่ง 9 นะคะท่านผู้ชม วิ่ง 9 คันแม่นจับคู่ก็มีอยู่ห้าชุดนะคะ 90 92 94 96 98 เน้น ปู่เน้นให้ชุดเดียวเลยคือ 9449 ลองไปพิจารณากันเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ มักกะจัด ขัดกะบ่ว่ากันนะคะ แอดมินกะให้ติดตามให้เพื่อเป็นแนวทางของปู่บ้านเซิมนะคะ ห่างหายไปโดนเติบนะคะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้กะได้แนวทางจากปู่นะคะ ก็เลยเอามาฝาก FC เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มักกะจัด ขัดกะบ่ว่ากัน เอาสมุดปากกามาจดไว้นะคะท่านผู้ชม
ปู่เพิ่นว่าวิ่ง 9 นี่ ผู้ใดวิ่ง 9 เอาเงินมาใส่กระเป๋าไว้โลด เพิ่นว่า
บ่
เข้าแน่นอน เพิ่นว่า มาล้านเปอร์เซ็นต์
มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ วิ่ง 9 นะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะท่านผู้ชม แอดมินมีของดีมาฝากนะคะ สีผึ้งน้องช้างและจี้สามกษัตริย์ ใผที่สนใจอยากจะบูชานะคะ ไปท่านผู้ชมไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมๆ กันกับแอดมินนะคะ
กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พ่อเทืองเดินทางมาขอของดีกับปู่ ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องช้าง พ่อเทืองเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว หรือว่าทำมาค้าขาย ขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยังมี พอให้พ่อเทืองได้แบ่งปัน FC แหน่บ่ครับ
สาธุ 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 เจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างนี่ ความเป็นมา คือประเทศไทยเฮานี่มันมีช้างคู่บ้านคู่เมืองมาตลอดมา
ครับ
นับว่าพระกษัตริย์องค์ใดก็ซ่าง ที่เป็นมหากษัตริย์ต้องใส่ช้างคู่บ้านคู่เมือง จึงเป็นประเพณีนับถือช้างเป็นคู่บ้านคู่เมืองมา แม้แต่ธงชาติสมัยก่อน
ครับ
ก็ยังใส่ช้างสามเศียรช้างเอราวัณ ส่วนมาเปลี่ยนเป็นธงสามสีทุกวันนี้
ครับ
คือคู่บ้านคู่เมือง เลยมีความคิดคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ติดบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าพระราชา ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปเอายุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยี่ดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้เงี้ยวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
สำหรับญาติโยมเอาไป
อืม
เรื่องพุทธคุณอันนี้อยู่ด้วย กรรมที่เขาสร้างมา ทำดีผู้นั้นก็ได้แล้วไว้ ทำบ่ดีก็ค่อยสิได้ขึ้นไปเองเสียท่านหมู่บ่ได้เด้
ครับ
มันจะอยู่น้ำบุญที่กันสร้างขึ้นมากุศลที่สร้างมันสิลงไหลบ่ทอกัน ผู้นึงเร็วผู้นึงช้าบ่ใช่ว่าน้อยใจว่าเอ๊ะกูเฮ็ดสิตายคือบ่ได้คือหมู่บ่แม่นเดี๋ยวสักวันก็หลวงปู่ดวงธรรมเพิ่นทุกองค์เพิ่นสิซอย
ครับ
คือถือว่าเป็นลูกศิษย์เป็นลูกหาเพิ่นแล้วเป็นลูกเพิงลูกเทียนนะบ้านเฮาเอิ้น นี่ล่ะ
วิธีเอาไปใส่เด้ครับปู่
อันนี้สินี่ ให้เอาไปถือไว้ซื่อๆเด้อเอาใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองเปิดห้านเอาไว้หน้าห้าน มีกิจการเอาไว้กิจการ
คันเป็นพ่อค้าแม่ขายเขาใส่กระต่ายเงินจังซี่บ่ครับผม
แม่น พอไปหยังคือบ่อย่างสี ย่านคุ้มกิเลสเจ้าของบ่ได้
อืม
ไปสีแล้วมันบุญไหว
ครับ
นี่ยังบุญไหวกันอยู่เดียวนี่ มันเรื่องบอกว่าอย่าไปสีไปเมียเขาสั่งไปเพื่อโอ้ยมันผิดนะทั้งวินัยทั้งศีลทั้งป่าทั้งเกยังเฮ็ดบ่ได้นะมันผิดทั้ง
ครับ
ผิดต่อทั้งโลกพร้อมนะ
อืมครับผม
จะมาเพิ่นให้ถือไว้ซื่อๆเอาไว้คันมีหยังว่าอ้วนคือบ่ดีแต่ยกใส่หัว เหมือนนวดอธิษฐาน คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้รูปแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมาเจดีย์ในเมืองไทยเพราะว่าปู่คูณปู่ซ่าปู่มันต้องไปฝึกอยู่ภูเขาคุ้ยเบิดคือประเทศลาวปู่มะโรงปู่บุญมาก นะอยู่ ผู้บ่าวนี่ก็จะเป็นสายของหลวงปู่เพิ่น
ครับ
นาที่มีชีวิตอยู่คู่มือนะยังมรณภาพนี่คือหลวงปู่เร็ว มันโน่
ครับ
นี่ ยังมีชีวิตอยู่นะเด้กับปู่ศรีนอกจากเพิ่นก็มรณภาพไปเบิดแล้ว แต่ว่ามีเหลือแต่ลูกหลานลูกเหลนคืออาตมานี่ก็ เพิ่นเอิ้นว่าหลานเขย
อืมครับผม
ปู่แม่ออกคือได้นะนั่นหลานสาวเพิ่นอีหลี
ครับ
นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นออกจากหลานเพิ่นบ่ได้คันไปแล้วก็เปโลได้หาที่บอกไปบ่ฮู้แล้วแต่ว่าเพิ่นได้คุ้มอยู่ตลอด
ครับโอ้ยสาธุ
นั่นล่ะความเป็นมา จังว่าได้มาเฮ็ดเป็น
สาธุสาธุ
น้องสร้างขึ้นมา อันนี้บาทเพิ่นให้ตักเป็นบาทใหม่ เวลาไว้บาทคือกองเขากองเขาคือเขา อย่างอื่นไม่ใส่ ให้ใส่กองเขาไว้ในเวลาปลุกเสกนี่น้องสร้างถึงได้มีกองเขาจะไปหาซื้อกองเขา เขามีแต่น้องสร้างนี่งาสร้างหนังสร้างอยู่ในนี้เบิดมี อันนี้ให้เบิด ว่าจริงบ่จริงนะเฮ็ดมันเกี่ยวกับสร้าง แล้วอยู่บ้านนี่ก็เป็นบ้านดอนสร้างบ้านมันต้องน้ำสร้าง
สาธุสาธุสาธุ
ต้องขอสร้างนี่ เขาบูชาไปเบิดต้องขอสร้าง ต้องขอสร้างเขาอยู่บูชาเบิดนี่มันเลยไปมาขอไปจนเอาไปจะน้องสร้าง อย่าเพราะเป็น มาคือเป็นสิริมงคลแน่ ในโลก